เกิดวันนี้ครับ ดาวตลกน้องเต๋าเหล็กราบครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เริ่มสู้
นี่ เหตุการณ์ในท้องเรื่องจะเป็นไปอย่างไรครับ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง จากท้องเรื่องอ ลัญญาสะอื้น
คุณโจรร้ายใจ
เฮ้ย
ขอโทษทีเสียงดังไปหน่อย ไอ้นี่ก็ล้อใหญ่เลยล้อเพื่อนตก ขุนโจรร้ายใจอักเสบ เมื่อคืนถูกน้ำตำเล็บ หมอบอกต้องเย็บกันไม่ยัง ก็หมอจะเย็บได้ยังไง ก็ฉันไม่ให้หมอเย็บ
ผมมีทิฏฐิจิปาถะบนไปทั่วประเทศไทย ผมมีทิฏฐิจิปาถะบนไปทั่วประเทศไทย บนแล้วไม่ดับตำรวจก็จับไม่ได้บนแล้วก็ดับตำรวจก็จับไม่ได้บนแล้วก็หายล่องหน ถ้าว่าสำเร็จเสร็จวันนี้ ถ้าว่าสำเร็จเสร็จวันนี้ จะหาโคโยตี แก้บน โจรใหญ่ใจกล้า เพิ่งเกิดมาหาเพื่อบน ชอบไล่ล่าฆ่าคน ผมเดี๋ยวบน เขาด่า ขอกูกังร้องตะโกนว่าฉันเป็นโจรนะจ๊ะนะจ๊ะ
อีก10 ปีโลกจะแตก พวกเราต้องแยกกันไปตาย ทั้งคนดู หรือก็ตายแต่หนูไม่ตายนะแม่เอ๋ย โลกจะแตกอีก10 ปี เสียดายกะหรี่จังเลย อาชีพปล้น ผมคนโปรด ถ้าชอบสายโหดจัดให้ เดินตามพี่เต๋าเขาไป เดี๋ยวพี่ก็จะให้ ขนม ถ้าได้เงิน ไม่เห็น จะขอ ไปเล่นบ้านน้อง ใครให้รางวัล คืนนี้ ขอให้เป็นเศรษฐี ทุกคน ให้ร่ำรวย มากล้น กันทุกๆคนนะท่าน คุณปื้มมาร้องไม่ได้อะไร ก็นึกอยากได้เหมือนกัน ทุกคนที่อยากยกเสียงชายละยังมือสาวชกก่อนละได้แล้วอย่าว่ามันจ๋ายิงคนแบบที่รุดอาไม่อายุจียายายา
โอ้โห คือ
พระเอกคนก็ ชุลุลุ
ว่าไงพระเอกคนโก้
พระเอกคนก็ ผมขอขอบคุณนะครับ ผมยังขาดแคลนแฟนคลับ
แฟนครับ
หากคุณต้อนรับอย่างไร สลัดเวลา มาการุณ ผมขอขอบ โตที่วะ
เออ ร้องทีหวะ งอมแงมงอมแงม ไม่ได้เรื่องเลย
อ้าวเขาเรียกรางวัลใครหน้าเวทีนี่หนูหน้าเวที
โล
เออโลโลโลไปก่อน
โลโล
ขอบคุณครับ
โลโล
ลองไมค์ก่อนลอง
เอาไปเอารางวัลก่อนหน้าเวทีใกล้รางวัลเร็วดูหน้าเวทีก่อน
โล
ขอบคุณครับ ไม่มีอะไรมองเฉย
อ๋อ ไม่ได้ว่าอะไร
พี่
ฮะ
หนักไหมมาแบ่งให้หนูก็ได้นะ
เออไม่เป็นไรหรอกกูแบกรับพวกมึงกูก็หนักเหมือนกัน กูหนักเลยแหละบอกเลย เอาละ
ครับพี่
ทุกคนในนี้มีชื่อว่าอะไรมั่ง
คุณโจรโนเกียครับพี่
คุณโจร
คุณโจรกูเกิล
คนจนโน้ตบุ๊ก คนจนคนโปรด คนจนคนปลื้มครับ คนโอ้ คนบาท คนโจรโชกุน
คุณโจรโชกุน ตอนนี้ ในกลุ่มโจรของเรามีกี่คน นับ ไม้จออยู่ที่ใครคนนั้นนับ นับ
หนึ่ง
โถ นับให้มันเข้มแข็งมาดิ1 2 3 4 1 2 3 4เอาใหม่นับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง
เฮ้ย แบ่งคนอื่นนับบ้างสิเอาไม้มามีขอไม้หน่อย นับทีละคนสิทีละคนนับมันแข็งแรงตะโกนด้วยนะนับ
หนึ่งสอง
สาม 4 5 6 7
ไม้จออยู่ที่ใครคนนั้นนับ คนนั้นพูด นับเป็นภาษาอังกฤษ
One two three
4 5 6 7
มีความรู้กันหรือเปล่าฮะภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ต้องรู้เหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะมาเป็นโจรแล้วเราจะหากินทางนี้ตลอดเราต้องมีความรู้อย่างภาษาอังกฤษเนี่ยพอได้ไหม
ได้ครับพี่
ได้ใช่ไหม อย่างหน้าต่างนี่อะไร
Window ครับพี่
หน้าต่าง window และประตูอะ
Door ครับ
ประตูใหญ่
Big door
ประตูเล็ก
Small door
ประตูหนีบ
เจ็บ door
ไปทางสัตว์บ้าง สัตว์นี่เสือนี่อะไร
Tiger
เสือ tiger ม้าลาย
Zebra
ม้าลาย zebra อย่างมด
Ant มด
ตัวเงินตัวทอง
เอาซะยากเลยเหี้ย
ตัวโดนเจ้าตี ได้ไหม ภาษาอังกฤษได้ไหมอย่างหัวนี่อะไร
หัว เฮด
หู
อา เอีย
ตา
มาไอ
แล้วปากอ่ะ
เมา
ปากเมาและลิ้นน่ะ
แอ
ของฮ่าทั้งนั้น <laughs> เอางี้นะทุกคน จังหวัด ที่มีสอเสือนำหน้าเริ่มจากนี่ก่อนสระบุรี ต้องมีรอเรือด้วยใครมีรอเรือก็ต้องมีรอเรือกล้ำรู้ไหมกระดกลิ้นด้วยสระบุรี สิงไหนเล่า สิงไม่มีรอเรือ สิงอะไร
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรี
สระแก้วบุรี
สระแก้วสระแก้วไม่มีบุรี จังหวัดที่มีสามพยางค์มั่งเปลี่ยนเป็นจังหวัดที่มีสามพยางค์ของเราอะไร
พัทลุง
อ๋อพัทลุงได้ของเราอะ
พัทยา
พัทยาไม่ใช่จังหวัด
อีก50 ปีมันจะเป็นจังหวัดแต่เต๋าอยู่ไม่ถึงหรอก
ดีเว้ย <laughs> แช่งกูแม่งซะเลยอันนี้พัทยาแล้วของเราอ่ะ
พระนมเปญ
อันนั้นมันเขมรแล้ว และของเราอ่ะ กทม แล้วของเรา บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ จังหวัดที่มีสองพยางค์ สองพยางค์สองพยางค์นะ
ระนอง และยอง
เชียงใหม่ เชียงราย ขอนแก่น เฉา กรุงเทพ
เออ <laughs> โอ้เหนื่อยนะเห็นแบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เอาทุกคน เดี๋ยวจะร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟังในวันนี้นะร้องเพลง คาถามหานิยมของยอดรักสลักใจ ทุกคนร้องได้ไหม
ร้องได้ครับพี่
เดี๋ยวเริ่มนี่ก่อนเลยโอมจะเป่าคาถามหารวย
โดนหัวใจคนสวย ให้มาลง เสน่ห์
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งไม่ค้าหาเพ ทั้งที่อยู่โรงพยาบาล
แล้วไปอยู่ทำไมโรงพยาบาลเรา
ไม่คุย
ทุกคนพร้อมไหมจะออกปล้น
พร้อมครับพี่
อะไรนะ
เอาไว้ให้หน่อย
ทุกคนพร้อมไหม ทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วไปเกิดเป็นโจรมันต้องปล้นต้องเจบ่มีสมบัติผู้ดีบ่มีการศึกษาปล้นวัวปล้นควายของชาวไร่ชาวนาเราปล้นเอามาเป็นของตัวเราเองเพราะว่าเราเป็นโจร
จึงต้องปล้นเขาแดก
ไป